หญิงชายใดฝันเห็นบ้านหลังใหญ่ ทายว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดี หากหนักใจเรื่องใดก็ตาม ควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งการงานและที่อยู่ จะวุ่นวายใจเนื่องจากสมาชิกในครอบครัวอยู่ในช่วงชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อ ความรัก คนที่ยังไม่มีคู่ คงต้องร้องเพลงรอเพราะคงอีกนานกว่าที่คุณจะสมหวัง คนที่มีคู่รักอยู่แล้วระวังจะมีคนต่างเพศเข้ามาทำท่าทีเป็นมิตรและเข้ามาแทรกระหว่างความรักของคุณ คุณจะมีโชคจากคนรัก อาจจะได้รับของฝากหรือของขวัญ การเงินช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน โอกาสโดนเชิดเงินสูง ต้องคิดตรึกตรองให้ดีก่อนตัดสินใจ การงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใสเป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยทีเดียว ช่วงนี้เงินทองหามาด้วยความยากลำบาก จึงไม่ควรใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ